สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกิติยามารศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้น มีความรุนแรงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทำให้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนั้นต้องปรับเปลี่ยนไป จากที่ นักเรียนนั้นเคยสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ก็ต้องปรับรูปแบบเป็นนักเรียนต้องไปเรียนที่บ้าน ด้วยการเรียนออนไลน์ on hand on demand แล้วก็ on air นะคะ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองในการที่จะ ช่วยกันจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนของผู้ปกครองของคุณครู แล้วก็บุคลากรของโรงเรียน แต่ในเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จังหวัดปทุมธานีของเรานั้นมีจำนวนผู้ติดเชื้อลดน้อยลง ทำให้มีการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์โควิด จากที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่สีฟ้า จึงทำให้โรงเรียนสามารถที่จะใช้อาคารเรียนและสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลเป็นจำนวนมากได้ ดังนั้นโรงเรียนจึงได้ยื่นเรื่องถึงสำนักงานเขตในการที่จะขอเปิดเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ในเดือนมกราคมปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้หากโรงเรียนสามารถที่จะเปิดเรียนที่โรงเรียนได้นั้น โรงเรียนก็ได้เตรียมการในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ด้านความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนมีมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ให้ทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียนใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมกันทุกวัน ด้านการเรียนรู้ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตน เพื่อสุขอนามัยปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับโรค และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้านการครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์สำหรับนักเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ด้านสวัสดิภาพและการคุ้มครอง มีการจัดทำและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน สำหรับเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และรองรับสถานการณ์หากพบการติดเชื้อภายในสถานศึกษา ด้านนโยบาย ได้ปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัย หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริมอย่างเคร่งครัด ด้านการเงิน โรงเรียนมีการจัดทำแผนการใช้งบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่น การจัดซื้อชุดตรวจ เอ ที เค เจลแอลกอฮอล์ หรือเครื่องวัดอุณหภูมิ ค่ะ สำหรับการที่โรงเรียนจะสามารถเปิดเรียนที่โรงเรียนได้หรือไม่นั้น นอกจากโรงเรียนจะต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการของสบคจังหวัดปทุมธานี โรงเรียนจึงได้ทำบันทึกความร่วมมือกับโรงพยาบาลธัญบุรีและโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต ในกรณีที่นักเรียนมีการตรวจพบการติดเชื้อ โรงเรียนก็จะรีบแจ้งไปที่ผู้ปกครองและประสานโรงพยาบาลธัญบุรีหรือโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตในการที่จะมารับตัวนักเรียนไปทำการรักษาต่อไป ทั้งนี้อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการมาเรียนที่โรงเรียน เด็กนักเรียนที่จะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นั้น จะต้องเป็นไปตามความยินยอมของผู้ปกครอง นั่นก็คือผู้ปกครองจะต้องยินยอมให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน และบุคคลในบ้านที่อาศัยอยู่ด้วยกันนั้น ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มทุกคน นักเรียนถึงจะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ สำหรับแผนในการขอเปิดเรียนที่โรงเรียนนั้น เอ่อ โรงเรียนก็ได้แบ่งออกเป็น สอง ระยะ ระยะที่หนึ่งจะเป็นการเปิดเรียนของนักเรียนระดับชั้น ป สี่ ป ห้า และ ป หก เพราะว่าเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เป็นเด็กโตที่สามารถจะดูแลตนเองและสามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการต่างๆได้ดีกว่าเด็กเล็ก เมื่อสามารถเปิดเรียนระยะที่หนึ่งได้แล้ว สถานการณ์ดี ไม่มีพบเด็กติดเชื้อ โรงเรียนก็จะขอเปิดในระยะที่สอง ในระยะที่สองนั้นก็จะเป็นการเปิดเรียนในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงป หก แต่ต้องขอย้ำกับผู้ปกครองว่าเด็กนักเรียนที่จะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นั้น หนึ่ง ผู้ปกครองต้องอนุญาตให้มาเรียน เป็นไปตามความสมัครใจ สอง บุคคลในบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปนั้น ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มทุกคน ถึงจะสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือโรงเรียนจะสามารถเปิดเรียนแบบที่โรงเรียนได้หรือไม่นั้น ก็ต้องเป็นไปตามการประเมินการพิจารณาของสำนักงานเขต และคณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งถ้าทราบผลอย่างไรโรงเรียนก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบในโอกาสต่อไป และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้อง ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมกันประชุมผู้ปกครอง มารับฟังรับทราบถึงแนวปฏิบัตินโยบายของโรงเรียน ก็ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง แล้วเราไว้พบกันในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ